ห้า เก้า แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก
เบต้าจินซีหนึ่งกล่องบรรจุสามสิบเม็ดกล่องละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ใครคือคนหนึ่งที่ยามจนทนสู้เคียงบ่า ใครที่ถามว่าเหนื่อยไหมวันที่ใจท้อ ใครที่ยอมเดินเคียงข้างผู้ชายมอสอ มีแรงสู้ต่อ ยามทุกข์ไม่ท้อเพราะใคร เหนื่อยยิ้มไม่ออกใครบอกให้ใจฮึดสู้ ใครยืนเคียงคู่ซ่อมฝันเมื่อวันโชคร้ายเจอมรสุม คนนั้น
ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
คุณกำลังรับฟัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ อาเซียนเรดิโอ ออกอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เลขที่อนุญาตโดยกสทช หนึ่ง สาม ห้า สอง ศูนย์ สอง เจ็ด แปด บริหารงานโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดไมเคิลมีเดีย มหานครแม่สอด โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม เจ็ด เก้า ห้า ฟังอย่างมีคุณค่า สาระมากมาย ฟังที่อาเซียนเรดิโอ
ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานสัมมนาพระคัมภีร์ออนไลน์ โดย Pastor ออกซูพาร์ค ซึ่งจัดขึ้นเพื่อผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จะได้รับการพักผ่อนและเป็นอิสระจากความบาปอย่างแท้จริง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ตุลาคมนี้ รอบเช้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รอบค่ำเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ชมการถ่ายทอดสดพร้อมกันกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลกได้ที่ YouTube และ Facebook Good News Mission Thailand สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม หก เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ หก สอง
เพื่อนแท้อยู่มาสี่สิบปี เพื่อนแท้เพื่อนแท้คนไทย ถูกอกถูกใจต้องหัวหัวพันไทย ทำนาทำสวนทำไร ถูกอกถูกใจต้องหัวหัวคันไทย ข้าวโพดอ้อยผลผลิตมากมาย เกษตรกรไทย ใช้หัวหัวคันไทย อยู่มาสี่สิบปี เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยตาหัววัวคันไถเพื่อนแท้ปุ๋ยเต็มสูตร
สวัสดีครับ ผมปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับ อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย เมื่อก่อนนั้นต้องขออนุญาตเรียนว่าผมซ้อมและออกกำลังกายนั้นหนักมากเหลือเกินนะครับ ไหนจะได้รับการบาดเจ็บจากการเล่นฟุตบอลทำให้ผมนั้นเมื่อมีอายุมากขึ้น ปัญหาเรื่องข้อและกระดูกนั้นเป็นปัญหาที่ผมแก้ไม่ตกจริงๆครับ แต่วันนี้ผมมี เจ เซเว่น ที่เข้ามาช่วยดูแลปัญหาเรื่องข้อและกระดูกต่างๆของผมทำให้ทุกวันนี้นะครับ ผมมีความสุขกับสุขภาพของผมเป็นอย่างมากครับ วันนี้ผมลองแล้ว แล้วคุณล่ะ ลองหรือยังครับ อย่าปล่อยให้ปัญหาการเจ็บปวดความทรมานมาทำร้ายความสุขในการใช้ชีวิตของคุณเลยครับ ลองเลยครับ เจ เซเว่น เพื่อคุณและคนที่คุณรักครับ
สนใจติดต่อที่ดีเจไมเคิลได้เลยนะครับ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม เจ็ด เก้า ห้า
ยาผงแดงกาหมาป่า ยาแผนโบราณเก่าแก่มีมาเมินนานกว่า ห้าสิบ ปี ซองสีแดง มีรูปหมาป่าเป็นสัญลักษณ์ ยาผงแดงกาหมาป่า ช่วยบำรุงเลือดลมเดินสะดวก กินข้าวลำน้ำลง ผิวพรรณเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวล ยาผงแดงกาหมาป่า ปรุงจากสมุนไพรไทยพื้นบ้านเฮา ตั้นติกัดหลังกัดแหล่ใจสั่นหวั่นไหว เมาหัวเมาเก้า เมารถเมาเรือ อยู่ในกินในบะม่วนมะงัน นึกถึงยาผงแดงกาหมาป่า ท่านที่น้ำหูน้ำตาไหล ลมออกหูออกตา นึกถึงยาผงแดงกาหมาป่า เป็นยาแผนโบราณ มีขายตามร้านขายยาทั่วไป ยาผงแดงกาหมาป่า
သွေးပေါင်ပုံမှန်မဟုတ်ခြင်းကြောင့် ခေါင်းကိုက်ခေါင်းမူး၍ကိုယ်လက်မအီမသာဖြစ်ခြင်း၊မူးဝေ၍အော့အန်ခြင်း၊နှလုံးတုန်ခြင်း၊နှလုံးအားနည်းခြင်းစသောရောဂါများကိုတောခွေးတံဆိပ်ထိုင်းတိုင်းရင်းဆေးမုန့်အနီမာပါကိုမှီဝဲခြင်းဖြင့်သက်သာစေနိုင်ပါသည်။ဤအစွမ်းထက်သောတောခွေးတံဆိပ်ထိုင်းတိုင်းရင်းဆေးမုန့်အနီမာပါကိုအမျိုးမျိုးဆေးဆိုင်တိုင်းမှာဝယ်ယူရရှိနိုင်ပါသည်ရှင်။
สำหรับยาผงแดงตาหมาป่านะครับ พี่น้องที่มีปัญหาสุขภาพ คลื่นเหียนอาเจียนปวดหัวเวียนเกล้านะครับ อย่าลืมอย่าพลาดยาผงแดงตาหมาป่า ชื่อนี้มานานหลายปีแล้วนะครับ ติดต่อที่ดีเจไมเคิลได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม เจ็ด เก้า ห้า
สุดยอดนวัตกรรมทางการเกษตร ถูกค้นพบโดยประเทศญี่ปุ่น จัดจำหน่ายเพียงรายเดียวในประเทศไทย โดยบริษัทสยามช้างไทย หัวเชื้ออเนกประสงค์สยามช้างไทย เป็นอินทรีย์สารสกัดจากธรรมชาติ จำหน่ายหลอดละ ห้าสิบ บาท และนำไปผสมน้ำได้ สองร้อย ลิตร ใช้ฉีดพ่นกับพืชได้ทุกชนิด ทุกระยะการเจริญเติบโต ซึ่งใช้เพียงอย่างเดียวก็เห็นผลดี แต่หากใช้ร่วมกับยาคุม ยาฆ่าหญ้า จะช่วยนำพายาคุม ยาฆ่าหญ้า เข้าปากใบพืชได้ไวขึ้น ใช้ร่วมกับยาโรคพืช ยาฆ่าแมลง ก็จะเสริมประสิทธิภาพให้ฤทธิ์ยาออกฤทธิ์ได้เต็มเปอร์เซ็นต์ ใช้ร่วมกับฮอร์โมน อาหารเสริม ปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยน้ำทางใบ ก็จะทำให้สารเหล่านี้เห็นผลดียิ่งขึ้น วันนี้พี่น้องชาวไร่ ชาวนา ชาวสวน ต้องใช้ ต้องลอง ต้องลอง และฉีดทันทีไม่ว่าสภาพอากาศจะร้อน แล้ง หมอกจัด ฝนตกหนัก ต้องใช้ หัวเชื้อสยามช้างไทย และรับประกันได้ว่า หัวเชื้อสยามช้างไทย ปลอดภัย ไร้สาร ผลผลิตบานตะไทย ต้นใหญ่ ใบเขียว แตกก่อมาก ออกรากเยอะ ดอกออกดี ติดผลดก ลดการหลุดร่วง นี่คือสุดยอดนวัตกรรมแห่งปี หัวเชื้อสยามช้างไทย
ทางโน้นมีอะไรดี
ไม่รู้สิพี่ เห็นทั้งแข็งทั้งใหญ่ตั้งได้ทนมากเลย
ฮะ
อย่าคิดมาก นาทางโน้นเขาใช้ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถต้นตำรับปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสองใช้แล้วต้นข้าวแข็งแรงแกร่งทนต้นไม่ล้มใบเขียวนานตั้งชั้นรวงใหญ่เมล็ดเต่งเต็มรวงให้ผลผลิตสูง
เฮ้ยแล้วไป
ใช้บ้างสิ
ได้เลยจ้า
ปุ๋ยเต็มสูตรผลผลิตเต็มร้อยต้องปุ๋ยตราหัววัวคันไถสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสองนะครับ
ก้าวไกลนำหน้าจนใครก็ตามไม่ทันน้ำสกัดเปลือกมังคุดแท้ต้องแซนสยามแซนสยาม พิสูจน์ผลมาแล้วทั่วไทยดังไกลทั่วโลกใช้ดีดีจริงจนกล้าบอกต่อด้วยยอดขายอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งจากความเชื่อมั่นในคุณภาพที่มอบให้กับพี่น้องน้ำมังคุดสกัดเข้มข้นต้องแซนสยามอุดมไปด้วยสารแซนโทนสารมหัศจรรย์จากเปลือกมังคุดช่วยต่อต้านและทำลายอนุมูลอิสระตัวร้ายให้หมดสิ้นจึงลดความเสี่ยงของโรคร้ายต่างๆเจ็บป่วยเรื้อรังลุกขึ้นได้เดินได้เพราะแซนสยามไม่ต้องลองดื่มเลยสามขวดเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นระวังระวังสินค้าลอกเลียนแบบก่อนซื้อดูให้ดีว่าต้องเป็นแซนสยามแซนสยามเท่านั้นสนใจดื่มติดต่อได้ที่ตัวแทนใกล้บ้านท่านคำแนะนำแซนสยามไม่ใช่ยารักษาโรคแต่ดื่มร่วมกับการรักษาของแพทย์ได้แน่นอนได้แน่นอน
สำหรับน้ำมังคุดแซนสยามนะครับติดต่อที่ดีเจไมเคิลได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม เจ็ด เก้า ห้า ยินดีบริการส่งถึงที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
มีหลายๆ คนเปรียบสิ่งที่รักมากที่สุดมีค่าดั่งแก้วตาดวงใจ เพราะดวงตาสำคัญแค่ไหนคุณก็รู้ จึงอยากให้คุณรัก ดีคอนแทค ดีคอนแทค ผลิตภัณฑ์ถนอมสายตา ประกอบวิตามินต่างๆ มากมาย แคโรทีนอยด์ พฤกษเคมี สารสื่อประสาท ที่ช่วยถนอมสายตาจากอาการเหล่านี้ จอตาเสื่อม สายตาสั้น สายตายาว ตาบอดกลางคืน วุ้นในตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ต้อกระจก ต้อหิน ต้อเนื้อ ประสาทตาเสื่อม จอตาเสื่อม และอาการสายตาผิดปกติอื่นๆ ช่วยถนอมดวงตา ทำให้การมองเห็นในที่มืดดีขึ้น ลดอาการเมื่อยล้าของดวงตา เมื่อใช้สายตานานๆ ช่วยป้องกันเลนส์ตา และช่วยให้คอลลาเจน และหลอดเลือดฝอยในตาแข็งแรงขึ้น อย่าปล่อยให้ดวงตามืดมิด จึงคิดแก้ไข ใช้ดีคอนแทควันนี้
ครับผมสำหรับ ดี Contact นะฮะติดต่อดีเจไมเคิลได้เลยนะครับนะฮะยินดีส่งถึงที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับกล่องหนึ่งก็ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับถ้ามาซื้อที่บ้านก็จะได้ราคาพิเศษโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม เจ็ด เก้า ห้า หรือจะมาซื้อที่บ้านก็ได้นะครับถนนสายเอเชียเลยโชว์รูมรถฟอร์ดเลี้ยวซ้ายตรงสุทธิดาการเกษตรเข้ามาหนึ่งร้อยเมตรตึกสีชมพูเสาวิทยุสูงๆ
แก้กระษัยเส้น ปวดเมื่อยตามร่างกาย ใช้ ยากระษัยเส้นตราเสือแม่ลูก อย่าลืมนะครับ เมื่อมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย แก้กระษัยเส้น เรียกใช้ ยากระษัยเส้นตราเสือแม่ลูก ยากระษัยเส้นตราเสือแม่ลูก ได้รับการขึ้นทะเบียนยาจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเรียบร้อยแล้ว เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ มีจำหน่ายตามร้านค้า ร้านขายยาทั่วไป ผลิตโดยบริษัทเด่นเจริญฟาร์มาซีจำกัดจังหวัดเชียงราย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง ห้า สาม หก หก หนึ่ง อนุญาตให้โฆษณาทางสื่อทั่วไป ใบอนุญาตเลขที่ คท หกศูนย์หกทับสองห้าห้าห้า
ตังถังซาน สมุนไพรแห่งความหวัง เข้มข้นด้วยสารสกัดสมุนไพรระดับตำนาน สรรพคุณเป็นที่ยอมรับมานานนับพันปี เช่น ตังถังเช่า ปักขี โสมเกาหลี โสมไซบีเรีย เตี่ยวกู้หลาน ชีซันรา เห็ดหลินจือ สารสกัดจากรำข้าวโอ๊ต สารสกัดจากเมล็ดองุ่น เปลือกสนฝรั่งเศส แอสคอร์บิกเอซิด และแอลซิสเทอีน ผสานเทคโนโลยีอันทันสมัย กลายเป็นนวัตกรรมใหม่ เพื่อการดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืน ช่วยทำความสะอาดตับ ปรับสมดุลให้ร่างกาย ปรับความดัน ป้องกันเบาหวาน ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้หลับลึกหลับสบาย สุขภาพดี ผิวพรรณดีในหนึ่งเดียว สุขภาพดีไม่ไกลเกินหวัง ตังถังซาน
คุณผู้ฟังครับสำหรับตังถังซานยังได้รับความนิยมกันอย่างต่อเนื่องติดต่อที่ดีเจไมเคิลเหมือนเดิมนะครับโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม เจ็ด เก้า ห้า หรือจะมาซื้อที่บ้านก็ได้ราคาพิเศษกว่า
ค่าจัดส่งหนึ่งร้อยรวมเป็นหนึ่งพันนะคะ
ค่ะ
จ้าชื่อคุณอะไรคะ
แก้ว แว่นวิชัยค่ะ สามทับสอง หมู่ห้า ตำบลฝายหลวง อำเภอลับแลค่ะ สวัสดีค่ะ ศูนย์สุขภาพดีเจนโมค่ะ
อยากจะได้ไอ้เบต้าอะไร
เดต้ากินซีหนึ่งพันห้าร้อยจ้า เดี๋ยวแจ้งชื่อที่อยู่ไว้เนาะ เดี๋ยวจะส่งให้จ้า
แล้วก็ ให้ อะไรของเก้าร้อยจะของได้ไหม
กล่องละเก้าร้อยดวงตาอ่าถ้าสั่งคู่กันก็ส่งฟรีจ้า ไม่คิดค่าส่ง
เออ
รวมแล้วเป็นสองพันสี่ร้อยค่ะ
รวม โอ้ชื่อประเทืองรอดปื้มบ้านน้อยหมู่สามบ้านเลขที่สองสองแปดตำบลหินลาดอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม จิมบาน่าซีตรัง จิมบาน่าซีตรัง จิมบาน่าซีตรัง
เราอยากเห็นคนไทยรักกัน สามัคคีกัน รับประทานแต่อาหารที่มีประโยชน์ครบทั้งห้าหมู่ ออกกำลังกายเป็นประจำ และรู้จักแบ่งปันกัน ด้วยความปรารถนาดีจากจิมบาน่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้รับเลขสารระบบอาหารจากคณะกรรมการอาหารและยา จิมบาน่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีส่วนประกอบดังนี้ ผงเกากี่ สามร้อยสามสิบ มิลลิกรัม ลูทีน ห้าสิบ มิลลิกรัม ซิงค์อะมิโนแอซิดคีเลต ยี่สิบสอง มิลลิกรัม ขนาดวิธีรับประทาน ครั้งละ หนึ่งถึงสอง แคปซูล วันละ หนึ่งครั้งก่อนนอน คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน ควรกินอาหารหลากหลายครบห้าหมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมเป็นประจำ
ดีเจนะโม ศูนย์ แปด ห้า เก้า แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก ย้ำ ศูนย์ แปด ห้า เก้า แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก
มองออกไปที่กระถางข้างๆระเบียง มีเพียงกระถางว่างเปล่า ก่อนเคยมีดอกรักสวยงามอย่างเขา แต่กลับแห้งโหยเหี่ยวเฉาโรยรา คนที่เคยปลูกเอาไว้เขาลืมไปแล้ว ไม่เคยจะเห็นคุณค่า